สวัสดีครับ รายการ GURU Time by Thermaltake วันนี้นำเสนอเรื่อง SAM หรือ AMD Smart Access Memory ครับผม หลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่า SAM เปิดแล้วนะครับ ช่วยให้ CPU มองเห็นแรมในการ์ดจอแบบเต็มที่ขึ้นนะครับ แล้วมันช่วยให้เล่นเกมดีขึ้นอย่างที่ AMD นะครับ ได้กล่าวไว้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่า SAM นะครับคืออะไร SAM นะครับก็คือถ้าเป็นยุคก่อนนะ Windows นะครับกับ PCI Express เวอร์ชันเก่าๆนะครับ มันจะล็อกให้ CPU เนี่ยมองเห็นแรมนะครับ ของการ์ดจอเนี่ยน้อยมากนะครับ มันเริ่มต้นที่แค่ 256 เมกนะครับ ก็คืออยู่แค่นั้นนะครับ ถ้า CPU นะครับอยากสื่อสารกับฝั่งนู้นนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการนะครับ พูดคุยสื่อสารโดยให้ Windows ทำ driver นะครับทำพวก remap อะไรพวกนั้นนะครับ ก็คือทำหลายรอบ สมมุติเรียกข้อมูล1กิก แต่มันเข้าถึงข้อมูลของกราฟิกการ์ดนะครับ หรือแรมของการ์ดจอเนี่ยได้แค่ 256 เมก ก็คือก็ต้องทำ4รอบใช่ไหมครับ 256คูณ4ก็1กิก มันเสียเวลานะครับ มันเสียเวลาในการเข้าถึงนะครับ ดังนั้น SAM นะครับ ก็เลยอนุญาตนะครับให้ CPU เนี่ยเข้ามาเห็นนะครับ เข้ามาเห็นความจุของแรมนะครับ ข้อมูลในแรมเนี่ยเต็มที่เลยนะครับ เพื่อจะได้ตอนประมวลผลมี texture มีอะไรเยอะๆนะครับ จะได้ลด overhead หรือว่าช่วย reduce latency นะครับ ช่วยให้มันทำงานได้ไวขึ้น เกมก็ไวขึ้น เขาบอกแบบนี้นะครับ ส่วนนะครับถ้าการเปิดใช้งานการรองรับต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็น CPU AMD เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ซีรีส์ 5,000 นะครับ 5,000 ซีรีส์ของ AMD ใน AM4 นะครับ แล้วก็อัปเดตให้ CPU AMD Ryzen เหมือนจะ 3,000 ซีรีส์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เปิดให้แล้วนะครับ และต้องมี PCI Express นะครับ 4.0 นะครับ 3.0 ก็เหมือนจะนะครับ เหมือนจะรองรับนะครับ แต่ถ้าเป็นบอร์ดใหม่ๆนะครับ รองรับแน่นอน แต่มีข้อแม้ว่าต้องถ้า AMD กราฟิกการ์ดของเขานะครับ ก็ต้องเป็น Radeon 6,000 ซีรีส์เท่านั้นนะครับ ที่จะรองรับตรงนี้ ส่วนการเปิดใช้งานนะครับ ก็ลองมองหาคำว่า Resize Bar นะครับ Resize Bar นะครับ หรือว่าเข้าไปที่หน้า Advanced ก็ได้ครับ ตรงพวก PCI Subsystem อะไรพวกนั้น เราจะมองเห็นนะครับคำสั่ง above นะครับ above 4G นะครับ แล้วก็ Resize Bar ปกตินะครับเมนบอร์ดบางตัวมันปิดไว้นะครับ แต่ถ้า AMD บางรุ่นเนี่ย อย่างรุ่นใหม่ๆเนี่ย ใส่ปุ๊บบางที enable ติดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลย ส่วนเรื่องของ OS นะครับ กับระบบ UEFI นะครับ ดูไว้ด้วย ตอนลงต้องเป็น CSM Disable นะครับ ถึงจะรองรับฟังก์ชันนี้ด้วยเช่นกัน อันนี้ก็คือข้อจำกัดนะครับ ส่วนถ้าใครเปิดติดแล้วนะครับ เช็คใน OS ได้ว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น AMD นะครับ ดูได้ที่ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นโปรแกรมของเขาเองนะครับ นี่มันจะบอกว่าเปิดอยู่ Smart Access Memory นะครับ Enable เห็นไหม หรือเช็คนะครับว่าเปิดติดหรือเปล่านะ คุณก็ดูที่ตรงนี้ครับ GPU Z ก็ได้ มันจะบอกว่า Resizable Bar นะครับ Enable อยู่ ซึ่งจริงๆนะครับ Intel ก็มีแล้วกับ NVIDIA เขาจะเรียกว่า Resizable Bar นะครับ แต่ AMD นะครับเขาจะเรียกชื่อใหม่ของเขาเองก็คือ SAM Smart Access Memory นะครับ ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะ ให้ CPU มองเห็น RAM เต็มความจุไม่ถูกกักไว้ที่ 256 เมกเหมือนเดิมแล้วจ้ะนะแล้วมันแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ มันแรงขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมบอกกันว่า AMD ก็เหมือนเกริ่นๆมาเหมือนกันนะครับ ว่ามันก็ไม่ได้รองรับทุก Engine ก็ไม่ใช่ทุกเกมที่จะเล่นเกมแล้วดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็เก็บผล test นะครับ ไว้แล้วเหมือนกันเดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพต่อเลยดีกว่านะครับว่าเกมไหนนะครับ เพิ่ม frame rate ได้บ้างนะครับ ไปดูกัน มาดูกันครับ โดยรวมนะครับ อันนี้คือผมทดสอบกับ CPU AMD ชุดนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นตัว Ryzen 9 7950X นะครับ กับกราฟิกการ์ดนะครับ Radeon 6900 XT นะครับ ทุกอย่างเดิมๆนะครับ รันบน Driver นะครับเวอร์ชัน22.8.1 Beta นะครับ บน Windows 11 นะ เกม Setting เน้นไปที่ 1080p นะครับ ก็ปรับ Max Setting ตามที่ผมนะครับ setup ไว้ประจำนะครับ ผมจะเซตประมาณนี้ เกมแต่ละเกมนะครับที่เราลงไปนะครับ มีทั้งหมด 6 เกมนะครับ หลายๆเกมนะครับ ก็ใช่ว่าเปิดแล้วจะเล่นเกมดีขึ้น แต่ถ้าเกมไหนนะครับที่มันรองรับหรือว่ามัน match กันพอดีนะครับ บอกได้เลยว่า frame rate พุ่งกระฉูดเลยครับ ที่เห็นชัดเจนนะคุณลองมองไปที่นะครับ Tomb Raider นะครับ Shadow of Tomb Raider นะครับ frame rate ขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับ เกือบ 30 เฟรมนะ ส่วน Horizon Zero Dawn นะครับ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เหมือนจะถูกชะตากับ SAM นะครับ frame rate เนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะครับ จาก 154 เฟรมเฉลี่ย เพิ่มขึ้นไปถึง 201 เลยนะครับ อันนี้ผม test ย้ำหลายรอบแล้ว ขึ้นจริงครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมกำลังเก็บ database ทดสอบการ์ดพวกนี้แหละ แล้วผมปิด SAM ไว้นะครับ ผมก็เลยเอาไปเทียบกับอย่างอื่นนะครับ ผมก็ว่า เอ๊ะทำไม frame rate มันแปลกๆแฮะ ลองกลับไปเปิด เฮ้ย เอาเรื่องนะครับ งั้นถ้าผมแนะนำนะครับ เดิมๆ default นะครับ มันเปิดไว้แล้วนะครับ การที่ทำให้ CPU มองเห็น RAM ในการ์ดจอนะครับ กับ Engine เกมบางเกมที่มันแบบออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ บอกเลยว่า frame rate มันเพิ่มขึ้นเยอะแบบที่ AMD บอกจริงๆครับผม เฉลี่ยนะเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นในหลาย ๆ เกมที่รองรับประมาณ 6%บวกนะเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่จากที่ผมลองดูของผมเอง บางเกมที่รองรับก็เพิ่มเลย บางเกมก็เหมือนเดิม หรือเฟรมอาจจะหายไปบ้างนะครับ ดังนั้นใครจะเปิดจะปิดนะครับ เผื่อว่าเล่นเกมที่คุณใช้อยู่แล้วมันไม่โอเคนะครับ สามารถมาปิดได้ในนี้ครับผม สามารถมาปิดไว้ในนี้ หรืออีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ก็คือมาเปิดทิ้งไว้แต่มาสั่งปิดในซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับของ AMD นะครับ driver ของเขามีอยู่ คุณก็กดปิดกับเปิดในนี้ก็ได้นะ เพื่อความสะดวกเพราะว่าอย่างที่บอก Smart Access Memory นะครับ ก็ใช่ว่า จะนะครับเห็นผลกับทุกเกม ทุก Engine เกมที่สร้างมานะครับ ดังนั้นเกมไหนที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ คุณก็ควรจะเปิดไว้นะครับ อันนี้ก็เอามานะครับให้ดูว่า SAM คืออะไรนะครับ มันเปิดกับปิดแล้วมันเล่นเกมดีขึ้นอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นทิปและเทคนิคนะครับ เพิ่ม frame rate เฉลี่ยในการเล่นเกมของเพื่อนๆได้นะครับ ดังนั้นนะครับอาวุธลับของ AMD ตรงนี้นะครับ ใครมี system นะครับที่รองรับอยู่อย่าลืมเปิดไว้ด้วยนะครับ ถ้าเล่นแล้วมันไม่โอเค ก็สั่งปิดได้อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ พบกันใหม่เทปหน้าครับผมฝากรายการ GURU Time by Thermaltake ไว้ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย